รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Voice TV ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ อโรคาไลฟ์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการอโรคาไลฟ์ทางช่อง Voice TV กับลิซ่าลิซาเบธซัตเลอร์ลีนานุชัยค่ะ มาติดตามเรื่องราวของสุขภาพกันต่อนะคะ พูดคุยกับคุณหมอค่ะ เกี่ยวกับโรคหัวใจวายเฉียบพลัน ใครที่มีโอกาสเป็นโรคนี้บ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะ อโรคาไลฟ์ อโรคาไลฟ์ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของอโรคาไลฟ์ทางช่อง Voice TV นะคะ วันนี้พูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคหัวใจวายเฉียบพลันค่ะ พูดคุยกับนาวากาศตรีนายแพทย์ชยุทธชีวพฤกษ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้โรคก็น่ากลัวอีกแล้วค่ะ
ครับ ครับ
หัวใจวายเฉียบพลัน
ครับผม
โอ้โหฟังดูโหดร้ายคุณหมอมันคืออะไรคะ
ครับก็คือหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยก็คือภาวะซึ่ง หัวใจไม่สามารถปั๊มหรือสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้เพียงพอทำให้เรา หัวใจขาดเลือดและหมดสติได้นะครับตอนนี้จะแบ่งใหญ่ๆก็คือหัวใจขาดเลือดเรื้อรังกับเฉียบพลันนะครับวันนี้จะพูดเรื่องหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับหัวใจวายเฉียบพลันไม่ใช่หัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
ค่ะ ค่ะ
หัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมี2คำที่เราอาจจะเคยได้ยินครับ
ค่ะ
heart attack อันที่2 คือ
ค่ะ
sudden cardiac arrest สองอันเนี้ยดูคล้ายๆกันนะครับในภาษาไทยแต่อาจจะต่างกันนิดหน่อยครับคืออย่างนี้ครับ heart attack แปลว่ามีการหยุดการไหลเวียนของเลือดเฉียบพลันนะครับอันที่2ก็คือ sudden cardiac arrest ก็คือมีการหยุดของหัวใจบีบตัวเฉียบพลันนะครับสังเกตดูคล้ายๆกันแต่ว่าบางที
ค่ะ
heart attack เนี่ยอาจจะไม่ทำให้เกิดหัวใจ cardiac arrest ได้คือ heart attack คือมีการบล็อกของการไหลเวียนแต่ว่าหัวใจจะไม่หยุดเต้น นะครับ
อืมค่ะมีสองอย่าง
นะแต่ถ้าเกิด sudden cardiac arrest ก็คือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน นี่คือหยุดเต้นไปเลยนะครับสาเหตุ
แล้วก็ ดับไปอย่างนั้นเลยเหรอคุณหมอเหมือนเครื่องดับไปเลย
อันดับไปเลย ใช่ครับ
ค่ะ
สาเหตุหลักๆก็คือเป็นจาก heart attack งั้น heart attack คือสาเหตุใหญ่ของหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
สาเหตุอื่นๆซึ่งเราก็พบได้ก็เช่นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะทำให้เกิด sudden cardiac arrest ได้นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจ
อืม ค่ะ
ผิดปกติเช่นบางคนกล้ามเนื้อหัวใจหนาเกินไปนะครับที่เราเจอนักกีฬาก็ทำให้หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้เวลาออกกำลังกายเยอะๆหรือว่าบางคนมีลิ้นหัวใจผิดปกติเช่นลิ้นหัวใจตีบนะครับเราออกแรงก็เยอะก็ทำให้หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันแล้วก็หยุดเต้นเฉียบพลันได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สาเหตุอื่นที่เจอได้ก็คือเช่นมีภาวะโรคบางอย่างต่อระบบหัวใจเช่นมีการติดเชื้อบางอย่างทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้นะครับ
ค่ะ
ภาวะเกลือแร่ต่างๆไม่สมดุลเช่นบางคนขาดโพแทสเซียมโพแทสเซียมต่ำเยอะๆแมกนีเซียมต่ำไม่เยอะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ครับ
อืม อืมค่ะดูแล้วนี่คนมีโอกาสเป็นเยอะเหมือนกันนะคุณหมอเพราะมันมีสาเหตุที่แบบเกี่ยวเนื่องกันเยอะมากเลย
เยอะครับ ใช่ครับ
ทุกคนน่าจะเสี่ยงหมดเลยไหมคะหรือว่าเป็นใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหลักๆเลยคุณหมอ
ครับก็คือเราพบว่าคนไทยนะครับมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจเนี่ยประมาณ7คนต่อชั่วโมงนะครับเรานั่งคุยกันมีโอกาสจากโรคหัวใจนะครับประมาณนี้เลย
โอ้ จบรายการเนี้ยมีคนแทบจะเสียชีวิตด้วยหัวใจเนี่ย7คน
ใช่ครับ ครับปัจจัยเสี่ยงก็จะมีหลายปัจจัยครับอันแรกก็คือปัจจัยทางพันธุกรรมบางคนอาจจะมีประวัติพ่อคุณพ่อคุณแม่เป็นนะครับอายุที่มากขึ้นหรือผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงเพราะว่าเวลาหมดประจำเดือนปุ๊บฮอร์โมนเพศก็จะหายไปปัจจัยเสี่ยงก็เท่ากับผู้ชายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่มีโรคประจำตัวครับเช่นมีเบาหวานความดันไขมันซึ่งไม่ได้ควบคุม
อืม
นะครับ คนที่สูบบุหรี่นะครับ
นั่นไง
ไม่ออกกำลังกายและโรคอ้วนนะครับอ้วนเนี่ยคนไทยเนี่ยอ้วนอันดับ2ในเอเชียอาคเนย์เลยนะครับไม่น่าเชื่อ
โอ้โห ค่ะ โอ้เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากคุณหมอ
น่าภูมิใจมากเลยนะครับเรานับคน
<laughs> อันดับ2เลยเหรอคะ
อันดับ2เรานับไปครับบ้านเรา1 2 3 3อ้วนแล้ว1 2 3 3อ้วนแล้ว
นี่อ่ะ 1 2 3นั่นอ้วน 1 2 3นั่นอ้วน
นะครับ เห็นไหมครับ ครับนะครับเยอะมากครับอ้วนเราดูยังไงครับเราดูดัชนีมวลกายเอาน้ำหนักเป็นกิโลตั้งหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองเป็นเมตร
ค่ะ ไหนไหนสูงเท่าไหร่คะ
นะครับ
160หนัก80ทำไงนะคะเป็นตัวอย่าง
เอา 80 ตั้งหารด้วย 1.6 หารด้วย
ค่ะ
1.6 ถ้าเกิน23ถือว่าอ้วนแล้วน่าจะเกินครับแบบนี้นะครับ
ค่ะ
และอีกอันนึง
<laughs> ต้องดูแลสุขภาพนะคะทีมงาน
ปัจจัยอีกอันนึงก็คือเราไม่ค่อยออกกำลังกายสำคัญและอีกอันคือความเครียดปัจจุบันเราเครียดเยอะนะครับหลายๆปัจจัยที่กล่าวมาเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เรามีโอกาสหัวใจวายเฉียบพลันได้
อืม แสดงว่าคุณผู้ชมเองก็มีโอกาสเสี่ยงมากที่จะเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลันเช่นกันนะเพราะว่าพฤติกรรมคนในปัจจุบันก็เป็นเหมือนคุณหมอบอกเลยนะเครียดไม่ออกกำลังกายบางคนก็สูบบุหรี่แล้วก็กินจนน้ำหนักเกิน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ยังจะมีเรื่องปัจจัยทางพันธุกรรมต่างๆอีก
ใช่ครับ
ชื่อมันน่ากลัวมากคุณหมอหัวใจวายเฉียบพลันแต่ว่าเวลามันจะเกิดอาการขึ้นมานี่คือมันจะเกิดทันที
ครับ
เลยหรือเปล่าคุณหมอหรือว่ามันจะมีอาการอะไรที่เราพอจะสังเกตตัวเองได้ไหมคะว่าเนี่ยเอ๊ะเราน่าจะเป็นโรคนี้ละ
ครับก็คือหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยตามสถิติเราพบว่าเกิน 50% คนไข้จะเสียชีวิตก่อนมาถึงโรงพยาบาล นะเพราะมันมาถึงก็แย่ซะแล้ว
โอ้โฮ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือมาถึงที่ห้องฉุกเฉินเลย เจอที่ ER เลยครับห้องฉุกเฉินล่อแรกมาเลยด้วยหัวใจหยุดเต้นแล้วนะครับ
ล่อแร่มาเลยค่ะ โอ้โฮ
และอย่างที่เราทราบกันอยู่คือถ้าหัวใจหยุดเต้นปุ๊บก็จะมีผลกับสมอง
ใช่สิเหมือนแบบ
ใช่ไหมครับ
ไม่เลี้ยงใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ถามว่ามีอาการเตือนไหมนะครับ
นั่นสิคะเกิดอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ยอยู่ๆมันแบบ <gasps> เจ็บหรือเปล่าหรือมีอาการอะไร
ครับ อาการเตือนที่ชวนสงสัยครับอย่าได้นิ่งนอนใจอันแรกคืออย่างนี้ครับบางคนทำงานรู้สึกเหนื่อยขึ้นเช่นบางทีเดินได้100 เมตรไม่เป็นไรตอนนี้เริ่มเหนื่อยขึ้นแล้วบางคนเดิน 2-3 ชั้นไม่เป็นไรตอนนี้เดินได้ครึ่งชั้นต้องพักแล้วหรือบางคนเดินขึ้นสะพานลอยถึงกลางสะพานลอยต้องหยุดละไม่ไหวละต้องหยุดหายใจเหนื่อยบางคนว่าตัวเองอายุเยอะอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นครับต้องให้คิดนึกถึงโรคหัวใจไว้ก่อนนะครับ
อืม ต้องหยุดก่อนต้องหยุด ค่ะ อืม
อันที่2คือบางคนมีเจ็บหน้าอกแป๊บแป๊บเสียวๆแป๊บแป๊บบางคนบอกนึกว่าเจ็บกล้ามเนื้อ
ใช่ๆ
นะ
เพราะบางทีไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะวินิจฉัยใช่ไหมอ๋อมันเป็นกล้ามเนื้อไม่เกี่ยวกัน
ใช่ครับแต่ก่อนจะบอกว่าเป็นจากกล้ามเนื้อต้องตัดโรคที่สำคัญไปก่อนคือโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดและโรคทางปอดโรคของหลอดเลือดใหญ่
ค่ะ
ปริแตกนะครับ
อื้อฮือ
อันที่ 3ครับเช่นบางทีนั่งอยู่รู้สึกวิววิวใจสั่นใจเต้นไม่เป็นจังหวะเนี่ยชวนสงสัยแล้วครับอย่านิ่งนอนใจเหมือนกัน อันที่4 บางคน
อืม
นอนกลางคืน ต้องลุกขึ้นมาหายใจและกลับไปนอนใหม่เนี่ยอาการชวนสงสัยว่าเป็นอาการของน้ำท่วมปอดระยะเริ่มแรกนะครับหรือบางคนมีเท้าบวม
ค่ะ
ท้องบวมเป็นไหนหายต้องชวนสงสัยแล้วครับอย่าได้นิ่งนอนใจคิดว่าเราไม่เป็นไรครับต้องรีบปรึกษาแพทย์นะครับนี่อาจจะเป็นอาการเตือนของเขานะครับ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ อืม อืมแสดงว่าถ้าเริ่มมีอาการอย่างงี้คือควรจะไปพบคุณหมอ
ใช่ครับ
แล้วคุณหมอเขาจะวินิจฉัยหรือจะเริ่มตรวจยังไงคะเพื่อที่จะบ่งชี้ให้ชัดเลยว่ามันคือโรคหัวใจหรือว่าเป็นแค่อาการเหนื่อยปกติอะคุณหมอ
ครับอันแรกมาเจอแพทย์ก็ต้องซักประวัติตรวจร่างกายนะครับก็จะมีฟังหัวใจนะครับมีเสียงผิดปกติไหมมีเต้นผิดจังหวะอะไรไหมตรวจเบื้องต้นก็คืออาจจะมีการเจาะเลือดแล้วก็เช็คกราฟไฟฟ้าหัวใจเขาเรียก
ค่ะ
EKG เราจะมาจุ๊บๆที่โหลดแล้วปริ้นมาเป็นกระดาษนะครับ
อืม ที่แปะตามตัวเหรอคุณหมอใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มาปริ้นมาเป็นกระดาษดูว่ามีจังหวะเป็นยังไงมีลักษณะร่องรอยอะไรที่บอกมีหัวใจขาดเลือดแอบแฝงหรือเปล่าเอ็กซเรย์ปอดดูว่าหัวใจเป็นยังไงบ้างนี่คือตรวจเบื้องต้น
อืม อืม
ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติอะการตรวจ
ค่ะ
step ถัดไปก็เป็นเขาเรียก echocardiogram คลื่นเสียงหัวใจเราก็จะเหมือนดูเด็กในท้องอะครับแต่เจนหัวใจเต้น หัวใจก็จะมี4ห้องถูกไหมครับมีลิ้นหัวใจดูการไหลเวียนของเลือดในหัวใจนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การเดินสายพานการเดินสายพานก็คือเป็นการติดกราฟที่หัวใจที่อกแล้วก็เดินบนรูสายพานนะครับ เป็นการดูว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบแอบแฝงไหมเพราะบางทีเราตรวจกราฟหัวใจปกติเนี่ย
อืม
ไม่ได้บอกอะไร
ค่ะ
ถ้าออกกำลังกายปุ๊บอาจจะโชว์และมีลักษณะของเส้นเลือดหัวใจตีบตันถ้าเกิดตรวจที่กล่าวมาในปกติก็ออกกำลังกายหรือมั่นใจได้เต็มที่ว่าเราไม่น่ามีอะไรแล้วเราต้องเช็คอย่างเงี้ยสักปีละครั้งอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ อืมปีละครั้ง
แต่ถ้าเกิดมีเดินสายพานผิดปกติ step ถัดไปที่แพทย์โรคหัวใจจะไปทำก็คืออาจจะมีการฉีดสี
อ๋อค่ะ
ดูเส้นเลือดหัวใจว่ามีตีบตันยังไงไหมหรือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หลอดเลือดนะครับ
ค่ะ ค่ะคือถ้าเกิดพบว่าผิดปกติอะคุณหมอมันสามารถรักษาได้ไหมอะคะ
รักษาได้ครับเราก็รักษาตามสาเหตุนะครับถ้าเกิดมีเส้นเลือดหัวใจตีบตันอาจจะต้องทำกินยาทำบอลลูนเป็นต้นนะครับนะหรือว่าถ้ามีลิ้นหัวใจผิดปกติเช่นลิ้นหัวใจตีบตัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ใช่เส้นเลือดนะครับลิ้นหัวใจอาจจะมีการซ่อมแซมลิ้นหัวใจหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ใช้ยาคุณหมอมันมีวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการออกกำลังกายแบบไหนไหมคุณหมอที่มันจะช่วยบำรุงหัวใจของเราทำให้เราแบบแข็งแรง
ครับ ครับออกกำลังกายที่ดีในแง่หัวใจก็คือเขาเรียก aerobic exercise ออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนนะครับ
อืม
คือเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็เช่นการวิ่งการจ็อกกิ้งการว่ายน้ำนะครับ
ค่ะ อืมนี่โอเคค่ะสุดท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมรายการอโรคาไลฟ์หน่อยค่ะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้ตัวค่ะ
ครับ ครับ
ว่าเขามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลันค่ะคุณหมอมีคำแนะนำอะไรคะ
ครับ ครับ เราจะมีข้อคิดของเราเองของคนไข้หลายๆประเด็นซึ่งไม่ถูกต้องอันแรกคือคิดว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอ ตัวเองไม่น่าเป็นโรคหัวใจ ซึ่งอาจจะเป็นแต่ไม่รู้นะครับอันที่สองคิดว่าตัวเองผอม ไม่น่ามีโรคหัวใจและไขมันสูง
อืม ค่ะมิจริงค่ะ
ซึ่งก็ไม่จริงนะครับ
ค่ะ
อันที่สาม ประวัติครอบครัวไม่เคยมีโรคหัวใจเลยตัวเองอาจจะเป็นคนแรกนะครับ
นั่นไงได้สิทธิ์นั้นทันที
อีกอันหนึ่งคือมันจะมีคำนี้ครับเรียก
<laughs> ค่ะ
heart healthy lifestyle heart หัวใจ healthy สุขภาพดีมีวิถีชีวิตซึ่งมี heart healthy lifestyle อันที่หนึ่งคืออะไรครับ heart healthy eating
อ๋อกินอะไรที่มันทำให้หัวใจแข็งแรงใช่ไหมคุณหมอ
กินอะไรให้หัวใจแข็งแรงกินอาหารครบ5หมู่เน้นอาหารเส้นใย
ค่ะ
low fat
อืม
นะครับ อันที่สอง healthy weight มีน้ำหนักตัว
น้ำหนักที่
ที่เหมาะสมอย่างที่กล่าวไปนะครับ
ค่ะ นะคะ
อันที่3 management of stress ให้ดีคือมีการจัดการภาวะเครียดต่างๆได้เด็ด
บริหารความเครียด
อาหารนะครับ
อืม
เพราะปัจจุบันเราพบว่าคนไทยโดยเฉพาะคนในเมืองเครียดเยอะ นะครับอันที่4คือ
อืม
physical activity ก็คือมีการออกกำลังกายที่เหมาะสมอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ
ต้อง active นะ
ครับและสุดท้ายคือ stop smoking หยุดการสูบบุหรี่
เลิกสูบบุหรี่ค่ะ
สำคัญครับเนี่ยมีถ้าเราควบคุมได้5ปัจจัยอย่างที่กล่าวไปนะครับเราก็จะมีสุขภาพหัวใจที่แข็งแรงและจะลดอุบัติการของภาวะหัวใจเฉียบพลันหัวใจวายเฉียบพลันได้ชัดเจนครับ
เออ นี่อยากสุขภาพดีก็ต้องเริ่มที่ตัวคุณเองนี่แหละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะนาวากาศตรีนายแพทย์ชยุทธชีวพฤกษ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ที่มาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถชมรายการย้อนหลังได้อีกครั้งนะคะทางแฟนเพจของรายการอโรคาไลฟ์รวมทั้งสอบถามปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพผ่านมาทางเพจได้เช่นเดียวกันค่ะและกลับมาพบกับสาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่กับลิซ่าในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ